Land Cruiser Vx หนึ่งร้อย นะฮะผมก็ไม่รู้ว่าตลาดเล่นรถกันโอ้โหเห็นราคาละโคตรช็อกนะฮะ เกือบสามล้านอ่ะรุ่นเนี้ย รุ่นนี้เกือบสามล้าน ฝากไว้หนึ่งคันนะครับ เอฟ ซี ลาวจากเวียงจันทร์นะครับเดี๋ยวเราเอาขึ้นสไลด์กลับชลบุรีกันครับ งานรีโนเวทรถครับ นี่รถจากสปปนะฮะลูกค้าเอามารีโนเวทเอามาทำเอามาบิวใหม่นะฮะเราก็จะเก็บงานทำเท่าที่มีอะไหล่ดีกว่านะผมบอกเลยว่าอะไหล่ที่ประเทศไทยไม่มีนะฮะมีน้อยฮะต้องสั่งนะฮะอย่างเช่นสเปคล้อนี่ผมหาไม่ได้เลยนะต้องมาสั่งเอา เออสเปคล้อแม็กเนี่ยหายากนะกว่าจะหาได้ เออดุมล้อไม่เหมือนกันด้วยนะเออกระจกบานหน้าแตกกว่าจะหาได้ ไฟหน้านี่ช็อกเลยเห็นราคาแล้วช็อก ไฟหน้าเฮียอะไรวะเนี่ย สามหมื่นกว่า ไฟหน้าของแท้จากยุ่นเลยญี่ปุ่นเลยนี่มือสองนะถ้าเจอของใหม่นี่กี่บาทวะเนี่ย นะกระจังใส่ของเทียมให้ลูกค้าลูกค้าไม่ซีเรียสแล้วลูกค้าบอกว่าขอให้งานออกมาดีกว่าเดิม <laughs> ตอนเดิมๆมาเป็นสีบอลเงินแบบนี้เว้ยนะแล้วมันไม่สวยไงลูกค้าบอกว่าขอสีนี้ จัดให้ฮะแลนด์ครูเซอร์สีแบบนี้เลยนะฮะเออ ทำสีรื้อพ่นทุกจุดนะฮะไม่ได้ทำสีแค่ข้างนอกนะข้างในกูก็ทำกูรื้อชิ้นส่วนพลาสติก อะไรที่พ่นได้กูเอามาพ่นหมดเลย นะเออเดี๋ยวกูให้ดูในรูปดีกว่านะกูมีวิดีโออยู่กูถ่ายไว้อยู่นะ พ่นเกือบ สี่สิบห้าสิบ ชิ้นอะนะ เบาะ เอาไปหุ้มใหม่ด้วยนะฮะเบาะเดิมไม่สวยมันเป็นแบบตบทีละฝุ่นฟุ้งอะนะลูกค้าเอาเลยหุ้มหุ้มผ้าใหม่แล้วก็เสริมกระชับฟองน้ำคล้ายๆแรปเตอร์ไงเออก็ดูดีดูเท่นะนี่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 นะเบาะสามแถวนะแล้วก็ อ่าหุ้มพวงมาลัยใหม่ นะเราก็ไปหุ้มพวงมาลัยใหม่ ใส่ใส่จอ Android นะฮะรวมถึงกล้องสามร้อยหกสิบองศารอบคันแล้วพวกคอนโซลพวกเนี้ย เนี่ยพวกเนี้ย คอนโซลพวกเนี้ยตรงนี้ตรงเนี้ยเขาเจาะ เจาะเจาะน็อตมาหมดเลย เราก็ถอดมาแล้วก็มาเชื่อมเลยเชื่อมเชื่อมทำสีไอ้พวกนี้ขัดฟอก นะ เบาะพรมนี่เบาะพรม กูให้เด็กขัดไอเนี่ยสองวันโอ้โห ขัดสองวันเสร็จไม่เท่าไหร่ตากแดดอีกสามวันไม่แห้งด้วยแดดไม่มีก็ต้องเอาไปอบห้องพ่นโอ้โหกว่าจะจบนะฮะ ไม่เอาแล้วไม่เอา ไม่เอาแล้วงานแบบนี้กูไม่เอาแล้ว ไม่ใช่ไม่เลือกงานนะฮะ แต่รายละเอียดมันเยอะ ไม่ใช่อยากจะเออไม่ใช่ไม่ไม่อยากจะทำนะอยากทำได้ตังค์อยากทำแต่รายละเอียดมันเยอะ นะ อย่างเช่นพวกเนี้ยหาอะไรไม่ได้นะ มันเสื่อมสภาพใช่ปะขอบยงขอบยางมันขาดผมหาไม่ได้ขอบยางราวหลังคาด้านบนผมก็หาไม่ได้ ประเทศไทยหาอะไหล่รุ่นนี้ยากครับ Land Cruiser วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อย นะฮะราคาค่าตัวนี่เกือบสามล้านแต่ผมไม่รู้ว่าที่ลาวขายกี่บาท ซื้อแรปเตอร์ได้สองคันเลยนะเนี่ย <laughs> เปลี่ยนกระจกบานหน้าติดฟิล์มใหม่อะไรอีกอะทำสีใหม่สปาภายในขัดเพดานรื้อเบาะพรมมาทำใหม่ ช่วงล่างตั้งศูนย์จัดทรงบูทลูกยางล้อยางแม็ก นะอู้เยอะนะทำไปทำมาเยอะนะ เออ
แต่เกือบหลวงพระบางเหรอ
เออนี่คันนี้หลวงพระบาง หลวงพระบางนะครับลูกค้ามาซื้อรถที่เวียงจันทร์ซื้อเสร็จสไลด์ไม้ผมทำนะก็กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี สปด้วยเด้อ นะงานอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะผมบางอย่างผมไม่กล้าลื้อไงพอลื้อมาแล้วพลาสติกมันหักมันแตกเดี๋ยวจะงานเข้าเดี๋ยวจะหาอะไรไม่ได้ผมก็จะทำเท่าที่ได้นะฮะเออบางทีลูกค้าก็เข้าใจบางคนก็ไม่เข้าใจไง เออนะเดี๋ยวผมขัดสีเก็บงานนิดหน่อยก็สไลด์กลับคืนนี้ได้เลยนะ อ่ะทักทายจากร้านชนะครับ อ่ะแค่นี้แหละ ฝากไว้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เอฟ ซี ลาวเวียงจันทร์ไม่ใช่สิหลวงพระบางนะครับนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปส่งที่เวียงจันทร์นะครับผมเสร็จแล้วนะเสร็จแล้วนะ ใกล้มาดูผลงานใกล้ๆก่อนกับงานรีโนเวทนะฮะนี่กี่โมงก็เนี่ยสี่ทุ่ม โอ้โห นะทำกันไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะช่วงนี้อ่ะให้มาดูงานสีใกล้ๆครับนี่ฮะ เซรามิกนกแก้วนะครับนะ อบ พ่นระบบลมนะ เราเชื่อว่ามันว่าเราทำดีนะสำหรับงานสีนะดูนี่ วิบวับเลยดูฮะไล่ดูฮะ นะ งานสีหรือถอดประกอบพ่นนะฮะ ดูครับ นะ ขัดเคลือบโอเคจบนะฮะ เงาวันนี้มาทำเอง <laughs> เครื่องมือให้ยืมด้วยนะเอออย่างที่บอกนะฮะไฟหน้าโคตรแพงนะฮะ เออ ชุดล้อยางใหม่นะฮะช่วงล่างพ่นสนิมใหม่นะฮะ นี่ชุดเบาะนะดูบอกเลยว่าภายในคันนี้ทำใหม่อ่ะ มัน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 เลอะเทอะไปหมดเลยอ่ะรถเก่าอ่ะเนาะ นะเบาะทำใหม่ใส่จอ Android พร้อมชุดกล้องสามร้อยหกสิบองศานะฮะพวงมาลัยหุ้มใหม่นะฮะ พรมนี่รื้อออกมาขัดฟอก ปรับใหม่หมดเลยฮะ อ่ะ ก็เอาเป็นว่าจบสวยนะฮะ กับงานรีโนเวทรถนะทำสีพ่นกันสนิมล้อยางทำใหม่ช่วงล่างทำใหม่ กระจกหน้าเปลี่ยนใหม่หนึ่งบานติดฟิล์มใหม่รอบคัน นะฮะ นี่ นะ ไม่หล่อตรงไหนก็เอาปากกามาวงแล้วกันนะเราก็ทำได้แค่นี้แหละดีที่สุดแล้วนะ ไม่ต้องคาดหวังเยอะฮะ <laughs> ให้มันดีกว่าเดิม เอออ่ะยังไงก็กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี สปไว้ด้วยนะครับ นะที่เอารถมาให้ผมทำนะจากหลวงพระบางนะฮะเดี๋ยวลูกค้าขับกลับไปหลวงพระบางนะครับแต่เราต้องสไลด์ไปให้ลูกค้าที่หนองคายเวียงจันทร์ก่อนแล้วลูกค้าก็ขับจากเวียงจันทร์ไปหลวงพระบางอุ้ยไกลนะไกลนะ อ่ะฝากไว้ด้วยนะเพจปลอมระบาดช่วงนี้ก็ระวัดระมัดระวังกันด้วยนะโอนตังอะไรก็ระวังด้วยนะเช็คดีๆนะนี่นะ นี่เช็คดีๆเช็คดีๆนะ อ่ะกราบขอบพระคุณครับ เจอกันนะเจอกัน ผมไม่ได้ไปนะฝากสไลด์ไปที่ร้านงานเยอะครับแน่นเลย บ๊ายบายยามดึกอาบน้ำนอนแล้วเดี๋ยวขึ้นสไลด์กลับไปแค่นี้แหละครับผม